ยินดีต้อนรับคุณที่รักทุกท่านเข้าสู่มหกรรมเครื่องเสียงติดรถยนต์จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 8 แล้วนะครับผม
Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. I'll give him
อัปเดตจังหวัดนะครับคุณที่รักมาก
Can't read my, no, we can't read my poker face.
เฮลิบาเฮลิ
Can't read my, no, we can't read my poker
วันนี้ขอบคุณทีมงานป่าช้าแดนด้วยนะครับ สุดยอดครับสาวๆพีจีเบียร์ช้างเนี่ยสวยนะคน พลังเสียงหัวต่อเนื่อง
Poker face, poker face, poker face, poker face.
ทีมงานรถซิ่งลำพูนด้านหลังหมดแก้วอย่างฮะ
I won't tell you that I love you, kiss or hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin. I'm not lying, I'm just stunning with my love glue gunning. Just like a chick in the casino, take your bank before I pay you out. I promise this, promise.
เฮลิบา
Can't read my, no, we can't read my poker face.
ฝากไลค์ฝากแชร์เพจด้วยครับเหนือเรคคอร์ดนะครับเข้าไปแชร์บรรยากาศกันได้นะครับผม สุดยอดป่าช้าแตกนะผมนี่ติดตามทุกคลิปเลยนะป่าช้าแดนนะ สัมภเวสียังไม่กล้ามาเจอทีมงานป่าช้าแดนผมนะฮะ โว้โหโหโห ลูกสาวสาวอัปเดตความมันไปเรื่อยๆจ้ะลูกสาว
ขอบคุณเจ๊พลอยด้วยฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
จากทีมบอดี้เอ็กซเรย์
สุดยอดทีมงานป่าช้าแดนของเรานะฮะ เอวมาจากลูกสาว
ในสายความน่ารักครับสวยใสไร้สามีเหมือนเดิมฮะ ผมดีใจมากเลยพี่ครับ
ทำไมฮะ
มาลิโสดแล้วฮะ
จริงหรือเปล่าวันนี้โสดแล้วเหรอ โสดกี่วันต้องถามก่อน
โสดแล้วมีใหม่แล้วด้วย
สุดยอด เย้
Say everybody say yeah yeah ยกหัวเลย ยกหัวเลย yeah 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 รักกันไปไหลกันไปเลยครับ
ตื่นหน่อยมา
รถตู้สายแดนครับจากราชบุรีฮะตรงนี้ฮะบ้านโป่งราชบุรีฮะ โดยจ็อกกี้หวองอาไทยครับรถตู้ไฟเทคฮะ
ไม่เป็นไรอ้างว้างเบียร์ช้างกูกินได้ เย้
เพราะว่าสปอนเซอร์ใหญ่แล้วครับเบียร์ช้างครับ Let's DJ 3 2 1 go Say everybody
เย้เย้เย้ ขวานที่ทัน15 นาทีลูกสาว
เธอมากที่สุดรักแท้บริสุทธิ์
โอเคครับพี่ขอยันเลขจังหวะเดี๋ยวลูกสาวก็อากาศหนาวต้องเลขจังหวะยาวๆเลยครับ
สัญญาว่าฉันจะรักเธอนั้นไปจนวันตายอยู่กันจนแก่ชราจนเขาเรียก
ฮิต TikTok เลยจ้าวัยรุ่นยาวมาก
Yeah.
เชิญครับคุณผู้หญิงอิงซบตามสบายไล่ซ้ายหรือว่าขวาของหวานหรือขนมดื่ม
เจออย่างนี้ใจบางเลยฮะ
ครับผม
เพียวหรือผสมมีเพียง
เจบางต้องการคนข้างๆทั้งหลายคนเลย
และก็นอน
ใช่บ้าง
ใจบางนะเธอไม่น้องใจบางแล้วพอเขาทิ้งเขาปาน้ำตากันไหลย้อยยำยางบ่จางว่าเขาที่หักบ่จางแล้วพอเขาขอผู้ไม่ก็เปลี่ยนใจแค่ลายตา โอ้ยน้อก็ที่ลืมเขาได้ใส่เวลาเท่าใดหัวใจ
ยินดีต้อนรับท่านสมาชิกใหม่เข้าสู่งานโชว์นะครับคืนนี้ด้วยนะครับมากับเครื่องเสียงติดรถยนต์จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่8ครับ มาพี่น้องสายโชว์ครับช่วงนี้หัวค่ำอยู่ครับหัวเต็มที่มาสายตื่นจัดเลย
ขยับเข้าไปใกล้ๆน้องๆกันเลยนะครับสัมผัสความน่ารักแบบใกล้ชิดได้เลยนะพี่ๆฮะ น่ารักมาก
ลงมาฉลองงานใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ Happy New Year นะครับ
ครับ
One two three
เชิญครับคุณผู้หญิงอิงซบตามสบายไล่ซ้ายหรือว่าขวาของหวานหรือขนมดื่มเพียวหรือผสม
เขาบอกปีใหม่เปลี่ยนแค่ปีแต่รักน้องมะลิคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนไปใช่ไหม
อ่า ใช่จ้ะ
<laughs>
รักเธอที่สุดอะ
โซนด้านล่างหมดแก้วนะครับโซนด้านล่างนะครับผม วันนี้รักทุกโซนครับไม่ว่าด้านบนด้านล่างครับทุกคนคือคนสำคัญที่มาร่วมงานเรานะครับคืนนี้นะครับผม มาตรงกลางชนแก้วหมดแก้วครับพี่น้องเครื่องเสียงชัดไปโอ้
เฮ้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 
ไม่เป็ดไม่ชื่อมิซี่ไม่เป็ดชอบไปปาร์ตี
จ้าของแท้เนี่ยจ้าของแท้ไม่ใช่จ้าตัวปลอมหนูจ้าของแท้จ้าของแท้เนี่ยจ้าของแท้จ้าตัวจริงตัวมาจากของแม่จะไม่งุ้งงิงงองแงงงแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิก
้
ชาร์ปของแท้ว้าว
จุบจิ้มจิกจุกจิกจองแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าคุณหนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือไอ้เต้านะฮะน่ารักจริงๆก็ต้องลิงจักจ้าม้วนแท้ม้วนนี่มันม้วนแท้ครับจ้าจ้าของแท้จ้าตัวจริงต้องไม่ตอแต่เอ้าจ้าจ้าของแท้โอเคพอได้จ้ะแม่
Yeah.
ร้องให้ผมเล่นให้ผมเต้นอะไรก็ได้เฮนซี่ไม่ได้เข้าป่าผมรู้สึกกระสับกระส่ายอู้บ้านที่ผมแต่งตัวแวมบ้านที่ผมก็ไปเข้าแคมป์เพื่อนผมชอบพี่ออกแปมเป็ดน้อยว่ายน้ำปอมแปมมอมแมมมาวิ่งในสวนปอมแปมมาสัตว์สงวนสแตมมาสีขาวล้วนแบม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 ขบวนมอมแมมมาวิ่งในสวนปอมแปมมาสัตว์สงวนสแตม
จับของแท้จับของแท้ สนิทสนิ่งน่ารักกันแบบทุกคนเลยจ้า
จ้าของแท้เนี่ยจ้าของแท้ไม่ใช่จ้าตัวปลอมหนูจ้าของแท้จ้าของแท้เนี่ยจ้าของแท้จ้าตัวจริงตัวมาจากของแม่จะไม่งุ้งงิงงองแงงงแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กต้องแตงกินจุ๊บจิ้มจิกจุกจิกจองแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าคุณหนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือไอ้เต้านะฮะน่ารักจริงๆก็ต้องลิงจักจ้าม้วนแท้ม้วนนี่มันม้วนแท้ครับจ้าจ้าของแท้จ้าตัวจริงต้องไม่
ขอบคุณน้ำขาวบนบูธดีเจด้วยนะครับที่เอามาให้ตอนเย็นนะ
ครับ
เคพอได้จ้ะแม่
เพื่อนของผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมมเลี้ยงปลาชื่อปอมแปม
เอาเอาเอา
เลี้ยงไก่ชื่อสแมเลี้ยงนกแต่ชื่อแบมแบม
เอา
My friend from New Jersey
ฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อย
ใช่เลย
ฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อยหลอกบ่อยเลยที่
เขาบอกปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
ความจริงใจ สูญค่ามันอ่อนล้า
โยแก้
ถ้าเธอจะลวงขนาดนี้คนดีก็ไปเล่นละครไม่ต้องอ่อนแล้วคุยกับใครแบบซ่อนก็เธอมัน
ว โยกแก้วเป็นเพื่อนโคโยตี้ได้นะครับพี่ๆทุกคนฮะ
ใจมันเกิน
ได้ที่แล้วจัดไปยาวไป
ฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อยหลอกบ่อยเลยที่นี้
ไอ้หนูทำไมเอวดีเลยไหมคนเนี้ย
ความจริงใจ
อยู่ใกล้มองเห็นนี่แซวได้บ่อยนะ
มันอ่อนล้า
โชว์
ฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อยหลอกบ่อยเลยที่นี้
เอวดีๆโชว์เต็มที่ครับ present ตัวกันอย่างเต็มที่นะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับ
สูญค่ามันอ่อนล้า
ขายาวพร้อมกันเฮ้ย
เดินล่างมนุษย์ยาวไปครับผม
คนนี้ไปไหนอะ
ฉันก็แค่แกล้งโง่หน่อย
หลอกบ่อยเลยที่นี้
ป่าอุ้ยบดแก้วยังป่าอุ้ยอ่ะ
ป่าอุ้ยสุดยอดป่าอุ้ยฮะ
เขาบอกเขารักเด็กนะ
ถ้าเธอจะลวงขนาดนี้คนดีก็ไปเล่นละครไม่ต้องอ่อนแล้วคุยกับใครแบบซ่อนก็เธอมันก็ล่อนเผลอแล้วเธอก็ร่านใจมันเกินด้านก็โดนเธอเล่นจน ฉันก็แค่แกโง่หน่อยหลอกบ่อยเลยที่นี้ ความจริงใจสูญ
ขอบคุณไปช้างจากพี่ออสด้วยนะครับ
ฉันก็แค่แกล้งโง่
เหงากระช้างอ้างว้างกระสิงนะครับแต่พี่คนรักจริงกินได้ทุกยี่ห้อนะครับผม ยกเว้นน้ำขาวกินแล้วเมาง่าวฮะ
ค่ามันอ่อนล้า
ขึ้นยาน
บอกยังไม่ทัน2 ทุ่มเลย กินไป3ยี่ห้อแล้ว ครับ
ครับผม
เดี๋ยวฝากร้านไก่ย่างเพื่อนกันด้วยฮะ ไก่ย่าง
ฝากไก่ย่างประธานหนุ่มด้วยนะครับผม รถซิ่งนิคมลำพูนนะ ขายที่เดียวที่เหลือทีมงานกินกันเองหมดนะ
ใช่ฮะ
ว่ารักเท่าไร ให้เธอไปแล้วทั้งใจ ถ้าหากฉันเสียเธอไป ฉันยอมตาย
โอเค
Only you, yeah.
Let's my heart. 3, 2, 1, okay. Hey, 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 hey.
ยอมใจนะครับเร่งจังหวะมันมาได้ทุกท่านเลยนะครับผม Yeah. Everybody.
ยังมีดีด้วย ยั่วยั่วบดบด
อ่า
สับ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 
เธอมากระซิบใกล้ๆความลับที่เธอเก็บ
ยั่วยั่วบดบด แอนสับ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 ยั่วยั่วบดบด
ไว้ หัวใจ แตกสลาย
ไอจุดพุทธธรรมมาให้ได้จัดให้นะ
ความจริงเธอ
ใส่กับเพลงนี้นะครับ One Shot อย่าลืมเสิร์ฟน้องๆด้วยนะครับ เอา Shot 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 everybody say everybody
อีก2ไปเจลูกสาวมา everybody
บอกแล้วสวยทุกคนครับโคตี้งานนี้ฮะ
ครับผม
คัดขาวๆสาวๆสวยๆโสดด้วยประเด็นน่ะ
โอ้
Shot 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 shot
Everybody.
shake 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 shot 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 shot
ช็อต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 
เป็นช็อตไม่พอฮะคืนนี้ฮะ
เป็นหลังแล้วครับตอนนี้ สาวๆหน้ากล้องยิ้มหวานลูกโชว์หน่อยครับไลฟ์สดทั่วโลกเลย Everybody
น่ารักมากขอมาจัดให้เลยเด้
ได้เลยฮะ
ยั่วยั่วบดบดเอ็นสับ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  สับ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  ผลงานจากน้องประเดี่ยวฮะจัดให้เลยฮะ Yes สับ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  ขอสเต็ปยั่วๆบทๆจากที่รัก Everybody
เขาบอกอยากได้พี่เป็นผัวต้องยั่วท่าไหนฮะ Everybody
ยั่วๆบดบด and สับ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  and เอิร์กอาร์กเอิร์กอาร์กสับ ยั่วๆบดบด
ว่าบทเอ้า
and สับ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  and เอิร์กอาร์กเอิร์กอาร์ก
Everybody เขาบอกโยท่าไหนก็ได้ครับพี่ใจง่ายครับ
ครับผม
พี่เป็นคนใจง่าย ท่าไหนพี่ก็รัก
เสือจะได้หน้าลูกโชว์กล้องลูกโชว์กล้องเลยเอาเซ็กซี่ที่สุดเลยลูก ออกกล้องหน่อย
Everybody
ลีลาสุดฟินกันปูตินยังดูอยู่รัสเซียนะครับตอนนี้นะครับผม ล้อมหน้าเพลงสุดท้ายดูพักเบรกกันหน่อยจ้ะที่รักจ๋า ขอบคุณครับเสียต่อครับบูมบูมซาวด้วยนะครับ พรุ่งนี้อยากชวนทุกคันเลยแต่ไม่ไหวลองดูแล้ว
ครับทำไมอ่ะ
ดังชิบหาย
แต่คุณโมดี้ไปนะ สเต็ปบทสวดจ้ะ
เดี๋ยวจบพอดีครับลูกสาวพักเบรกเลยนะจ้าที่รัก
จ้า ค่อยๆ landing จังหวะขึ้นไปเรื่อยครับ ค่อยๆ take off อ่ะ
อันนี้แค่เบรกแรกเท่านั้นยังไม่เอาจริงนะครับพี่น้องฮะ
ด้านล่างรถก็เริ่มเยอะแล้วฮะด้านล่างครับขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ
ครับผม
พี่ๆมาช้า
ขออภัยเรื่องราวของสถานที่จอดด้วยครับไม่พอนะครับ ออกกล้องหน่อยฮะรอนะฮะ
เฮ้เฮ้ สุดยอดหนุ่มๆด้านหน้าครับหมดแก้ว
โอเคครับรอบนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องคนที่สาวสวยด้วยนะครับพักเบรกใจลูกสาวจ้ะ
ขอบคุณน้องๆด้วยจ้า
เดี๋ยวแล้ววันหางบัตรครับเรามีจับกิจกรรมกับลำโพงบลูทูธจากพี่เอ็มบิวอินนะครับผม
และของรางวัลอื่นอีกมากมายครับ
เพลงว่า เข้ามาดิ
ยั่วพี่ๆก็อยากเต็มที่จะดูฮะล่าติ๊บก็อยากเต็มที่ได้เลยนะครับ
ครับผม
น่ารักมาก เส้นผมทรงมาม่า เข้ามาสิ ผมแค่ร้องว่าอะแฮะอะแฮะเอง หมดแก้วนะ
หมดแก้วหน่อย
เสียปืนจอดไหนอ่ะ
น้องไอ้สองเพลงส่งต่อดีเจซีดีเจทีสามสลึงนะครับผม เดี๋ยวไปเอาเหนือกันหน่อยนะเจ้า สุดยอดลูกถือเบียร์คนละป๋องเลย โอ้โหรักเลยเนี่ยยาวไปยาวไปลูกยาวไป
เข้ามาสิ ไหนสายหน้าโชว์หน่อยสายหน้าโชว์หน่อย
เออ
หน้าอกอะ
ใช่น้องแวนเจอทุกงานนะ
น่ารัก
เอวบางล่างน้อย
หัดใจลากไปก่อนเด้อ ไผ่ประมวดเฮาม่วน เดี๋ยวเจอความน่ารักของโคโยตี้ในเบรกต่อไปนะครับสักครู่เดียวนะครับ ให้น้องๆพักเหนื่อยสักครู่หนึ่งครับ เดินชมกันไปก่อนเดินดูกันไปก่อนนะครับกับสุญญาพลังเสียงนะครับ
ครับผม
จอดเยอะแยะเลยครับได้เรือโซนนะครับคือวันนี้ครับ สวนน้ำเดอะซัน
หาใจลากไปก่อนเด้อเอาช่วยกันลากยาวไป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  สุดยอดเสียฟิล์มด้านหลังหัวจะเต็มที่เลย วัยรุ่น18 นิ้วบอกแก้วครับ10วัยรุ่น18 นิ้วฮะ ยาวไปยาวไป ยาวไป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  ยาวไปยาวไป เฮ้ยอีกสองเพลงก็ส่งต่อดีเจทีสามสลึงนะครับ ช่วยกันลากยาวไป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  ข้างหลังมาตื่นส่งท้าย รอบหน้าสายโชว์สายหัวเตรียมพร้อมกับดีเจทีสามสลึงนะครับ
ครับ เดี๋ยวพี่เขาหันให้
เข้าเหรอ
วัยรุ่น18 นิ้วรอก่อน ให้น้องพักเหนื่อยแป๊บเดียวน้อง